มาถึงช่วง108เมนูกันแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะวุ้นก็จะคัดสรรร้านอาหารบรรยากาศดีๆ แล้วก็อร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ และแน่นอนถ้าคุณผู้ชมมาที่ร้านนี้นะคะ ก็จะต้องรู้สึกเหมือนนั่งทานอาหารอยู่แถวชนบทเมืองผู้ดีอย่างอังกฤษแน่นอนเลยนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ อาหารจะเป็นยังไง และบรรยากาศจะดีขนาดไหนนะคะ ตามวุ้นเข้ามาเลยค่ะ กับร้านนี้ Parlour ค่ะ ช่วง 108 เมนู สนับสนุนโดย อิ่มเจได้ทุกวัน โรซ่าพร้อมเจ และผักดองโรซ่า ก๊าซหุงต้มปตท คุณภาพเต็มทุกถังพลังที่เป็นหนึ่ง Parlour ร้านอาหารสไตล์อังกฤษฟิวชั่น บรรยากาศภายในเน้นวัสดุจากไม้สน ให้อารมณ์แบบบ้านดินจำลองเหมือนนั่งรับประทานอาหารและดื่มด่ำชาอยู่ในโรงทอขนแกะแบบชนบทของอังกฤษ และของตกแต่งตามวัสดุพื้นถิ่นของอังกฤษ ส่วนเมนูของร้านแม้จะไม่ใช่รสชาติของชาวอังกฤษแท้ๆ แต่ก็สร้างสรรค์เมนูใหม่ๆให้ถูกปากคนไทยค่ะ นอกจากนี้ยังมีขนมจากเมืองผู้ดี ทานคู่กับสุดยอดชาจากฝรั่งเศส ได้อารมณ์อาหารว่างแบบตะวันตกมากยิ่งขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะวุ้นก็มาอยู่กับพี่มดนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Parlour แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงชื่อร้านก่อนเลยละกันสำหรับชื่อร้านนี่แปลว่าอะไรคะพี่
แปลว่าห้องรับรองครับ เป็นภาษาอังกฤษ
ห้องรับรอง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนอาจจะใช้คำนี้กันน้อยนะครับ
ค่ะทำไมถึงใช้ชื่อนี้ล่ะ
เราอยากจะทำที่นี่ให้เป็นที่ที่ไว้รับรองทุกๆท่านให้มาเสพทั้งอาหารที่อร่อย
พักผ่อน
แล้วก็บรรยากาศที่ดี
ถามถึงสไตล์ของอาหารดีกว่าว่าเป็นอาหารประเภทไหนคะ
อาหารของร้านเราจะมีทั้งอาหารไทยนะครับ แล้วก็อาหารที่เป็นประยุกต์
ให้แนะนำเมนูแรกก่อนเลยละกันนะคะ อันนี้ที่อยู่ตรงหน้าวุ้นเดาไม่ออกว่าเป็นอะไร ถามชื่อก่อนเลยละกันเมนูนี้
อันนี้เป็น dipping เนื้อปูนะครับผมทานกับขนมปังเนย อันนี้เป็น มายองเนสนะครับ แล้วก็ผสมกับเนื้อปูด้วย
ผสมกันลงตัวมากๆเลย เพราะว่าอย่างขนมปังเนี่ยกรอบมาก
ครับเป็นขนมปังอบเนย
ผัดไทยแบบใหม่ ทานยังไงคะพี่มดสอนนิดนึง
อันนี้เราประยุกต์ในวิธีการเสิร์ฟนะครับ แต่รสชาติเนี่ยก็ยังเป็นอาหารไทยปกติเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เราไม่ใส่
ไม่ใส่เส้น
เส้นลงไปผัดนะครับ
เพราะเราเอาเป็น
เราใช้เครื่องนะครับ
เมี่ยงใช่ไหมคะ
ก็จะเหมือนผัดไทยทั่วไปเลย เพียงแต่ว่าประยุกต์ในวิธีการเสิร์ฟ
ไม่ต้องปรุงแล้วค่ะ อร่อยมากๆแล้วจริงๆมีความเผ็ดอยู่ด้วยนิดนึงนะคะ อันนี้เมนูนี้ถามนิดนึงว่าชื่อว่าอะไรคะ
เป็นครีมซอสต้มยำทะเลครับ
กินร้อนช้อนกลางแล้วนะคะ เมื่อกี้ใช้มือไป
เส้นพาสต้าเราเป็นเส้นจากอิตาลีนะครับ
รสชาติดีมากนะคะ ไม่เผ็ดมากเกินไป
ก็หลายๆท่านไม่ทานเผ็ดมาก
กลมกล่อม
แต่คนไทยยังไงก็ทานรสจัด เราจะปรุงให้รสจัด
ใช่
แต่ว่าไม่ถึงกับเผ็ดมากครับ
ไม่เผ็ดมากเกินไปนะคะ รสชาติกำลังดีมากๆเลย อันนี้เป็นสลัด เอ้ย เป็นยำ
เป็นยำทูน่ากับถั่วฝักยาวครับ เราเลือกใช้ทูน่าของโรซ่านะครับ แล้วก็มาคลุกกับน้ำยำ น้ำยำก็ประกอบไปด้วยน้ำมะนาว น้ำปลานะครับ แล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็พริก
จริงๆที่นี่ก็มียำมีอาหารไทยด้วยใช่ไหม
มีครับมีอาหารไทยด้วยครับ
มีน่าล่ะรสชาติดีมากๆเลยนะคะมาต่อกันบ้างจานนี้ก็ดูเหมือนสุขภาพดีเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นสันคอหมูนะครับแล้วก็น้ำสลัดที่เราเสิร์ฟเนี่ยคือแจ่ว dressing
Another fairy tale down the drain, and all the pages washed away.
ด้วยตัวหมูย่างเนี่ยจริงๆก็อร่อยมากอยู่แล้วยิ่งผสมผสานความแบบครีมมี่นิดนึง
มันมีกรรมวิธีในการหมักที่เราต้องใส่ใจรายละเอียดเข้าไปนิดนึงเต้าหู้จานนี้เรา ปรุงมาในลักษณะของสเต็กนะครับ
ค่ะเป็นสเต็กเต้าหู้
เป็นสเต็กเต้าหู้เทริยากินะครับ
'Cause even when we fight, we're holding on. Even when it rains, I still.
จานนี้เหมาะสำหรับคนที่อาจทานเจทานมังสวิรัติอะไรแบบนี้ก็ได้
ใช่ครับเป็นหนึ่งในเมนูมังสวิรัติที่เราเสิร์ฟที่ร้านด้วย
จริงๆที่นี่ก็มีหลายเมนูถูกไหมคะ
ใช่ครับ
มาสั่งกันได้แต่ว่าเมื่อกี้พูดไปแล้วไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะมีขนมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรามีขนมแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับชา
ค่ะ
ที่เลือกมาเสิร์ฟวันนี้นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
อัลมอนด์ orange
แต่ว่าเราทานอย่างเดียวไม่ได้นะเราต้องทานกับชา
ต้องทานกับชาครับซึ่งวันนี้เลือกชา
พี่มดแนะนำนิดนึง
ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวที่เราตั้งใจนะครับเอามาเสิร์ฟที่ร้านของเราก็คือมาคิยาสแฟร์กลิ่นมาโคโปโลครับ
นี่ชาที่ดีมากๆเลยนะ
ตัวนี้มาจากฝรั่งเศสซึ่งกลิ่นจะหอมมากแล้วก็มาโคโปโลเป็นชาตัวที่เรียกว่าโด่งดังแล้วก็ขายดีมากที่สุดครับ
หอมมากเราทานคู่กันนี่ขนมเป็นขนมที่อร่อยมากๆเลยนะทานแล้วแบบมันจะชุ่มฉ่ำ
ครับเนื้อจะฉ่ำๆหน่อยครับ
ของเนื้ อก็หวานกำลังดีผสมความเปรี้ยวนิดๆยังไม่หมดมาอีกตัวหนึ่งดีกว่า
ตัวนี้เป็นทอท่าคาปรีตัวนี้จะเป็นอัลมอนด์ล้วนเลยนะครับ
Everything breaks, but our love don't.
ที่เอาคัดแต่ของดีๆมาให้เราได้ลองกันนะคะถามนิดนึงว่าที่นี่เนี่ยเปิดทุกวันหรือเปล่าคะแล้วเปิดกี่โมงคะ
เปิดทุกวันครับตั้งแต่ 11 โมงนะครับจนถึงเที่ยงคืนที่ตั้งอยู่ในโครงการ Crystal Design Center นะครับอาคาร E
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มดมากๆเลยที่มาแนะนำนะคะทั้งอาหารอร่อยๆรวมถึงร้านบรรยากาศดีๆแล้วก็ร้านใหม่ๆให้เราได้รู้จักกันวันนี้นะคะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์โรซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
We're in this.
หมดเวลาแล้วนะคะวันนี้กับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่กับสไตล์ดีๆแบบนี้ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมนะคะถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำเรานะคะมีสถานที่เจ๋งๆร้านอาหารอร่อยๆที่ไหนอยากจะให้เราไปถ่ายทำก็บอกกันมาได้ที่นี่เลยค่ะ 108living@gmail.com นะคะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Everything, everything breaks.